โอ้โห โอ้
เพื่อนๆกดติดตามให้ออโต้ถึง หนึ่งพัน คนเร็วๆนะครับ สวัสดีค่ะวันนี้ออโต้ก็จะมารีวิวปืนกันนะคะกับต่อยมวย
ครับ ปืนกับ กับ กีฬาต่อยมวยนะครับเดี๋ยวเราจะดูว่า
ตอนนี้ ตอนนี้จะมารีวิวต่อยมวยกันก่อนนะคะเพราะว่า ตอนปืนเอาไว้ยิงตอนเช้านะครับนี่มันใกล้จะมืดแล้วค่ะ
โอเค
หมดเด้งหมดเด้งหมดเด้ง
แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวเกมต่อยมวยก่อนนะครับโอ้ย
ค่ะ
ดอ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 
เอ้ยไม่โดน
อ่าเดี๋ยวนี้นะครับสำหรับปืน Nerf ตัวนี้นะครับผมเพื่อนๆอ่าตัวนี้นะมีแต่ไม่มีรูปให้ดูอาจจะเป็นตัวนี้เดี๋ยวจะขึ้นรูปไว้ให้ดูนี่นะครับถ้าเพื่อนๆอยากจะรับชมปืนตัวนี้ ก็กดติดตามไว้นะครับแล้วก็จะไปดู อี พี หน้านะครับจะมารีรีวิวปืน Nerf ตัวนี้ให้ดู เนาะ
อ่า
โอเคงั้นวันนี้เรามาแกะ
ปัง
งั้นวันนี้เรามาแกะนี่ก่อนครับเกมต่อยมวย
แต่มวย
เกม ที่กำลังฮิตอยู่ใน TikTok
อ่ะ
ดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะครับแกะเลยเริ่ม เชิญเลยครับ
อุ้ย
โอ้โห
โอ้
หุ่นยนต์ต่อยมวยนะครับ
นี่ครับมันจะอย่างนี้เลยนะครับ
นี่ครับ คนละตัวเลยอ่ะ
ครับ
ใช่ไหม
อันนี้สีอะไรอะครับ
ไหนนี่ ดูซิว่า จะสี
อันนี้สีอะไรอะครับ
ตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าข้างในสีอะไร แต่มีสีแดงกับสีน้ำเงิน
น้ำเงิน
ขอให้ได้ คนละสีเถอะเนาะเราจะได้มาสู้กันใช่ไหมครับ
ขอให้ได้สีน้ำเงินเถอะนะ
กับ ขอให้ได้คนละสีนะเราจะได้มาสู้กันมาดูแกะเลยครับ
ชิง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 
แกะกล่องแรกก่อนนะ เต้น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 
โอ้ได้สีน้ำเงิ
ว้าวสีอะไรเนี่ย
น
ฮะ
อะไรเนี่ยครับ
เอ้า อ๋อ ถ้าพ่อก็เข้าใจผิดว่าพ่อเข้าใจว่า หนึ่งกล่องจะมีแค่หนึ่งตัว โอ้โหนี่นะครับหนึ่ง หนึ่งกล่องมีให้สองตัวสีแดงกับสีน้ำเงินนะครับ
ผมเอาสีแดง
โอ้โห
ไม่ผมเอาสีแดงดีกว่า
ตอนแรกตอนแรกพ่อก็เข้าใจว่าหนึ่งกล่องจะเป็นหนึ่งสีก็เลยสั่งมาสองกล่องเลยนะครับเพื่อนๆโอ้โหไม่เป็นไรครับนี่เก็บไว้เล่นเกมกันต่อแกะมาแล้ว งั้นเรามาประกอบกันเลยนะครับ
อ๋อ ผมไปกรอบ
โอเค ได้
ได้เป็นหมวกนะครับ
ได้แขนนะครับ
นี่ครับ
ที่กำปั้นเนี่ย ที่กำปั้นก็จะมีแถมแถบตัวนี้มาใช่ไหมแล้วเราก็มาแปะที่กำปั้น
อะไรครับ อะไร
เป็นเป็นนวมเป็นนวมครับ
อะไรครับผมไม่เห็นครับ
เป็นนวมเอามาต่อยกันแล้วก็แกะ อืม
现在记得不记得不是吧？是吧？你家听到嘛的，那么也不那个西北没嘛。
นี่ครับ โจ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 วิ่งซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา
这边这边来这边
ซ้ายขวาซ้ายขวา
这边来
สู้กันโอ้โหโอ้
สองสองสอง
โอ้มานี่ครับนี่
หยุด
โอ้โห นี่นะครับ มาเดี๋ยวเราจะมาแข่งกันต่อยมวย
ขี้หวะ
มาหันหน้ามา
อะไรวะเนี่ย
ปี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 พร้อมพร้อม
เฮ้ย เฮ้ยผมยังไม่ตายต่อย
วางแล้วก็มาหมุนต่อยกันครับ
วันเฟิร์สเต็มแล้ว
อ่าโชว์กัน โอ้นี่นะครับหันหน้าตรงนี้
นี่นะครับ
<laughs> อ่าหลุดนะ นี่นะครับประกอบเสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี
นี่ ครับ นี่นะครับ
้ เดี๋ยวเราจะมาแข่งกันทั้งหมดสามยก ใครจะเป็นผู้ชนะมายกที่หนึ่ง
เย้เฮ้ยผมใช้นี้
เริ่มได้ นี่ยกที่หนึ่งนะครับ อ่า
มา
ยกที่หนึ่งเริ่มได้
มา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 
โอ้ยเย้ สีแดงเป็นฝ่ายชนะนะครับ <laughs> แยบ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 
อืม
แยบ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 ว้าวยืนเทียบความสูงกันก่อน นี่นะครับโอ้โห
เงี้ย
ดูซิใครสูงกว่ากัน
จ้า
<laughs> มายกที่สองเริ่มได้ โอ้โอ้ ยังไม่ทันต่อยเลยยกที่ โอ้ ยกที่สองพ่อแพ้นะครับผมกลายเป็นหนึ่งเท่าแล้ว อ่าเรามายืนเทียบกันอีก นี่ครับยกที่สามนะครับนี่
ว่าทำไมตัวใหญ่
ตัวใหญ่กับตัวเล็กอีกแล้วนะครับใครจะเป็นฝ่ายชนะเริ่มได้ โอ้
ยังไม่ได้ทันต่อยเลย
ต่อยแล้วดีเมื่อกี้โอ้โหแพ้อีกแล้วนะครับ ตายแล้วแล้ว ครับ ยกต่อไปนะครับ มาเริ่มได้ ปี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 ลำมวยก่อนลำมวยไทยก่อน
โอเค วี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 อะไรอ่ะ
ปี ปี ลำลำมวยไทยไง ปี
วีดีดีเออ
ปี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  ปี
หนึ่งสอง
เป้งระฆังยกที่หนึ่งเริ่มได้ มามามา มาโอ้โหแยบซ้ายแยบขวา แยบซ้ายแยบขวาเฮ้ยเฮ้ยกระโดดไป โอ้ย มา โอ้ยโดนข้างหลังแล้วอ้าว โอ้ The winner คือ
ออโต้
อ่ะจับยกขึ้นเลย The winner ครับ The winner
รอบเยอะไปเล ย รอบสอง
นี่คือผู้แพ้นะครับ
รอบ
ออโต้ติดใจอยากเล่นต่อนะครับ จบรอบแล้วก็ต่ออีกสักแมตช์นึงครับผม
ขวาซ้ายขวา ถ้าใครเผลอหันหลังนี่จะเป็นผู้แพ้เลยนะครับ จะแตกแน่นอนเลยมาเริ่ม
หนึ่งสองแปด
หนึ่งสองสาม ปีปีปี
เฮ้ยเฮ้ยอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ยมาซีมาซี อ๋อ
เฮ้ยเออ
โอ้ยชนชนชน มาโอ้โห เล่นทีเผลอ เล่นทีเผลอน็อกเลยครับ หัวกระเด็นเลยครับว้า โอเค
ผมเป็นผู้ชนะ เพื่อนๆครับนี่ครับมันดีดได้นะครับเอาจับไว้ นิ้วชี้กับนิ้วโป้งแล้วนิ้วโป้งมันทำอย่างนี้ครับ
โอ้โห
นี่ครับมันจะได้เลยอ่ะ
มา โอเค
มาปิกะ
นี่นะครับสำหรับวันนี้ผู้ชนะก็คือเลดสีแดง ผู้แพ้ก็คือบลูสีน้ำเงินนะครับ
รอบที่สอง
โอ้ นี่นะครับ เกมต่อยมวยเป็น ตุ๊กตาอ่าเป็นหุ่นยนต์ใส่ลูกโป่งต่อยมวยชกมวยนะครับ เพื่อนๆลองไปซื้อมาเล่นกันได้เนาะสนุกไหมสนุกไหม
สนุกครับปิ้ว้
โอ เสียง ต่อยที่แตกโป๊ะแตกโป๊ะเลยโอเคนะครับผู้ชนะ
รอบที่สองนะคะ
ครับ เดี๋ยวเราจะมา
วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย กดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งรอคลิปหน้าชมกันนะคะบ๊ายบาย
ครับ ครับผม
มาเลย
โอ้ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ออโต้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมารีวิวปืนนี้กัน นะครับผมปืนเนิร์ฟเท่มากเลยกดติดตามไว้นะครับแล้วเราก็จะมารับชมกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ ออโต้กับพ่อขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ยโอ้โอ้ แต่